Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักนะคะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วนั่นเองนะคะ แม่มดห่างหายไปเคลียร์ energy ตัวเองนะคะ ห่างหายไปเคลียร์การเคลียร์งานหายนู่นหายนี่หายเก่งหายบ่อยมาก นะคะ ไม่รับปากอะไรทั้งนั้นแล้วว่าจะไม่หายนะคะ เดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่นะ ก็จะพยายามหายไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆนะ โอเคไหมคะเอามากับหัวข้อพี่อากาศนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงเพื่อนๆตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปดูซิแม่มดหายไปตั้งนานเนี่ยความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะแม่มดมีเพื่อนเลือกทั้งหมดสามกองเช่นเดิมนะคะถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้ห้าบาทสิบบาทนะคะหรือทำบุญด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อนๆกันนะคะเพื่อนๆคอมเมนต์สุภาพสุภาพนะเพราะว่าแม่มดเนี่ย ตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ เปิดดนตรีน่ารักน่ารักขับกล่อมไปด้วยแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งวันแรงงานแห่งชาตินะคะคงเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนั่นเองนะคะแล้วก็มีใครหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้หยุดงานนะคะเพราะว่าทุกๆวันมันมีการขับเคลื่อนที่มากมายแล้วหน้าที่การงานของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะเหมือนอย่างเช่นการมาดูดวงกับแม่มดข้าวปุ้นเนี่ยสามารถดูได้ทุกช่วงทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่าความรักเนี่ย ทุกๆคนมีความรักค่ะและความรักมันจะทำให้คนเราเป็นเด็กเสมอนะคะเหมือนจะเป็นที่ปรึกษาของคนอื่นได้แต่พอเรื่องของตัวเองความรักของตัวเองปรึกษาใครไม่ได้เลยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นกันหรือเปล่าคะเพื่อนๆคะเพราะว่าแม่มดก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะลูกดวงแต่ละคนแม่มดแม่มดเหนื่อยกับพลังงานลูกดวงมากเลยอะ ทำไมเอ่ยทำไมมีแต่คนความรักไม่สมหวังความรักมันไม่ดีเลยในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะแม่มดก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วกันเนาะ ถ้าไม่มีทุกข์ก็ไม่ตามหาหมอดูถ้าไม่มีทุกข์ก็ไม่เรียกใช้แม่มดข้าวปุ้นแน่นอน <laughs> มีบ้างไหมใครจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าแม่มดวันนี้มีความสุขมากเลยอ่ะช่วยดูให้หน่อยจะมีความสุขสิ่งนี้กับเรื่องนี้ไปอีกนานไหมไม่มีมีแต่แบบวันนี้แม่มดมีความทุกข์มากๆเลยค่ะเออหนูจะต้องหมดเวรหมดกรรมกับคนคนนี้ไป เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกับคนคนนี้ส่วนมากจะเจอแต่เรื่องราวแบบนี้นะคะโอเคเพื่อนแม่มดเข้าใจนะ คนเราไม่ทุกข์ก็คงไม่ตามหาทางออกเพื่อดับทุกข์ให้ตัวเองแน่นอนค่ะอามีเพื่อนทั้งหมดสามกองค่ะคนกองที่หนึ่ง เจ็ดไม้เท้านะคะ คนกองที่สอง แปดไม้แปดดาบขอโทษทีคนกองที่สาม แปดถ้วย โอ้ energy พลังงานเหมือนกับ ลูกดวงที่มาดูดวงแม่มดในแต่ละวันในช่วงที่ผ่านมาเลยอะแต่สำหรับแม่มดอ้า ดีหน่อยแม่มดมีความสุขนะคะ happy happy นะคะเจ้ากระรอกน้อย อ่ะ คนกองที่หนึ่งค่ะเจ็ด ไม้ คนกองที่สองแปดดาบ และคนกองที่สาม แปดถ้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเลือกภาพที่ดูสายตาคิดถึงใบหน้าของเขาคิดถึงน้ำเสียงของเขาแน่นอนกติกาการในดวงกับแม่มดมีอยู่ว่าคุณและเขาจะต้องมีกันและกันในชีวิตจะต้องมีประเด็นในชีวิตของกันและกันนะคะคุณไม่สามารถมาถามถึงดาราที่คุณชื่นชอบหรือคุณรู้จักเขาฝ่ายเดียวเขาไม่รู้จักคุณนี่คงไม่ใช่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะโอเคไหม เราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะคะดูดวงเพื่อเป็นแนวทางไม่ใช่ให้มางมงายหรือตัดสินชีวิตของเราหรือชีวิตของคนอื่นนะคะ อ่ะเลือกได้แล้วแหละเพื่อนๆคนกองที่หนึ่งนะคะ อ้าวคนกองที่หนึ่ง เจ็ดไม้เท้า คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานลูเอ่อทำงานด้วยกันหรือเรียนที่เดียวกันนะคะมีการคอนเน็กกันเกี่ยวกับหน้าที่การงานแต่ต่างคนก็ต่างยังดูแบบ ยึกยึกยือยือว่าจะความสัมพันธ์จะไปยังไงดีจะเอายังไงต่อต่างคนต่างมีกำแพงต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมีการ์ดป้องกันความสัมพันธ์ป้องกันตัวเองว่าไม่อยากแสดงออกมากให้คนให้อีกฝ่ายรับรู้ว่ารู้สึกยังไงนั่นเองนะคะเพราะว่ากลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนะ ถ้าสถานการณ์ความรู้สึกของคุณและเขามันคล้ายๆกันแบบนี้ไปกันต่อนะเพื่อนๆนะถ้ามันไม่ใช่เพื่อนๆลองไปเลือกกองอื่นนะคะถ้าเลือกแล้วยังไม่ใช่เพื่อนๆอาจจะต้องไปดูคลิปอื่นของแม่มดนะถ้าดูคลิปอื่นของแม่มดแล้วยังไม่ใช่เพื่อนๆอาจจะต้องไปดูกับพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นนะคะ เพื่อให้ไพ่หรือการทำนายหรือการดูดวงมันถูกจริตกับเพื่อนๆนะคะแม่แม่มดเอ่อไม่ห่วงพื้นที่นะคะเพื่อนๆสามารถจะเสพสื่อสิ่งไหนหรือพ่อหมอแม่หมอท่านไหนก็ได้นะคะมาดูความรู้สึกของเขาหน่อยเขาคิดรู้สึกอย่างไรเพื่อนๆคะคนกองที่หนึ่ง อัศวินถือไม้ เก้าดาบ เด็กเหรียญนะคะ อัศวินถือดาบ แชมเพลนนะเขารู้สึกว่าคุณและเขาหนึ่งน่าจะทำงานร่วมงานกันอยู่ในที่ทำงานที่เดียวกันไปมาหาสู่พบปะกันอยู่แล้วเดินทางแล้วจะได้พบจะได้เจอกันนะเขารู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่อยากจะ take action เขาเหมือนอยู่ในพลังงานของความอึดอัดและตอนนี้สถานะเอ่อความต้องการหรือความรู้สึกของเขาคือเขาเครียดจังเลยอ่ะเขาอึดอัดจังเลยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณคุณกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรือเปล่ามีใครมาขายขนมจีบคุณไหมคนที่เด็กกว่าคุณหรือเปล่าคนที่อ้อกว่าเขาคนที่ดูดีกว่าเขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคนคนจะมีใครบางคนที่มาทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่ได้มีเขาในชีวิตหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดกำลังเครียดกำลังกังวลเกี่ยวกับตัวคุณเขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเขาต้อง take action เขาต้องพูดคุยกับคุณเขาต้องสื่อสารกับคุณเขาจะต้องเป็นฝ่ายจู่โจมคุณแล้วในเวลานี้ในสิ่งที่เขาคิดตอนนี้นะคะถ้าเขาไม่อยากเสียคุณไปนะเขาก็จะต้อง take action หรือจะต้องทำอะไรให้มันดีกว่านี้หรือพัฒนาความสัมพันธ์ขยับไปข้างหน้ามากกว่าการเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วในเวลานี้นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะเขารู้สึกว่าเขาคิดเรื่องคุณแล้วเขานอนไม่ค่อยหลับด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเขาคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องคุณนะอืม เขารู้สึกว่ามันต้องเคลียร์ มันมีบางอย่างที่ต้องคุยกัน มันต้องเคลียร์กัน มันต้องเปิดอกเปิดใจ จะต้องพูดกันได้แล้วในเวลานี้ เขาไม่อยากคิดไปเอง แล้วเขาก็ไม่ เขาไม่อยากจะเป็นคนที่รู้สึกว่าถูกคุณทอดทิ้ง หรือคุณเมินเฉยเขา ในเวลานี้คุณกับเขาอะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยหรือพูดคุยกันน้อยมาก หรือบางทีคุยกันอะคุยกันเรื่องงานหรือเรื่องอย่างอื่น ไม่ได้ลง detail เกี่ยวกับความรู้สึกความรักความชอบกันเลยด้วยซ้ำนะคะ ทั้งที่คนสองคนอะต่าง connect กันทางจิตวิญญาณที่มันมันมีบางอย่างที่เชื่อมถึงกันว่า คุณก็รู้สึกได้ว่าคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณ และเขาเนี่ยคนคนนี้เขาก็มี sense เหมือนกัน เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขา แต่ต่างคนต่างมีกำแพง ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมีทิฐิที่ยังแบบยังไม่มีใครยอมใครอ่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เวลาเวลาที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง หรือคุณโฟกัสความสุขของตัวเองอ่ะ มันกลับดึงดูดพลังงานคนคนนี้ให้เขารู้สึกแบบเขารู้สึกเริ่มเครียดแล้วอ่ะ เริ่มรู้สึกเป็นกังวลว่า ถ้าเขายังเป็นอยู่แบบเนี้ย เขายังเย็นชาแบบนี้ เขาไม่ทำอะไรสักทีแบบเนี้ย เขาอาจจะต้องเสียคุณไปแน่นอนนะคะ อืม เพราะเขารู้สึกว่ากำลังมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเปล่า เข้ามาชอบคุณ เข้ามา offer คุณ เข้ามาใจดีกับคุณ และอาจจะทำให้คุณเนี่ยหวั่นไหวไปกับคนคนนั้นนะคะ เขาก็ไม่อยากให้คุณไปรู้สึกดีกับคนอื่น นอกจากรู้สึกดีกับเขานั่นเองนะ อืม งั้นเพื่อนๆก็รอดูการ take action ของคนคนนี้เลยแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกกลุ้มใจแล้วก็ทุกข์ใจมากๆเลยเกี่ยวกับคุณนะเพื่อนๆ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆนะคะ แม่มดเอ่อมาส่งพลังงาน น่ารักน่ารักประมาณนี้แล้วกันนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ไปต่อที่คนกองที่สองนะคะ แปดดาบ คนกองที่สอง แปดดาบ โอ้ my god เป็นความรู้สึกที่คุณพยายามคิดว่าคุณคิดฝ่ายเดียวหรือเปล่า คุณคิดถึงเขา คุณรักเขา คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรเพื่อนๆ คุณรู้สึกเหมือนเขามาสิงสถิตอยู่ในในหัวของคุณ ลืมตาขึ้นมาก็คิดถึงหน้าเขา ก่อนนอนก็คิดถึงเขาเป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะคะ คุณเครียดมากเลย คุณรู้สึกว่าทำไมคุณจะต้องมารู้สึกมากมายกับคนคนนี้ คุณต้องมาคอนเน็กกับคนคนนี้ ทำไมมันมันเป็นแบบนี้ แล้วมันก็เหมือน มัน กลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ คุณรู้สึกว่าบางทีเป็นคุณเองหรือเปล่าที่ยึดติดเขาไว้ไม่ยอมปลดปล่อยให้เขาออกจากความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ คุณรู้สึกเครียดแล้วก็เป็นกังวลมากๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงนึกถึงอะนะ อืม บางทีคุณก็สร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะ ปกป้องตัวเองอะมันเป็นพลังงานของคนที่ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ไม่อยากถูกทำร้าย แต่ก็ไม่ปลดปล่อยตัวเองซะเองด้วยเช่นเดียวกัน คุณไม่อยากให้ใครเข้ามาทำร้ายคุณ แต่คุณกำลังทำร้ายตัวเองด้วยความคิดของคุณเอง ด้วยการคิดเรื่องของคนคนนี้ซ้ำๆ วนไปแล้วก็วนมานะคะ ถ้ามันใช่แล้วไปกันต่อ ถ้าไม่ใช่เพื่อนๆเราไปเลือกกองอื่นนะคะ โอเคไหม แต่ถ้าเลือกกองอื่นแล้วยังไม่ใช่ไปดูคลิปอื่นของแม่มดได้นะคะ ถ้าดูคลิปอื่นๆของแม่มดแล้วยังไม่ใช่ไม่ตรงจริตกับเพื่อนๆก็อาจจะต้องไปดูกับพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นนะคะ เพื่อให้เลือกไพ่ที่ตรงจริตกับเพื่อนๆนะแม่มดไม่ห่วงพื้นที่ส่วนตัวนะคะเพื่อนๆทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะอ่ะมาดูซิมาดูซิมาฟังกันหน่อยซิว่าเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกไงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคนกองที่สองคะ สาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าบรรวิสาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกไงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคนกองที่สองแม่มดเริ่มง่วงแล้วตอนนี้ แม่มดพยายามกระตุ้นตัวเองพอดีแม่มดกินยาแก้แพ้ค่ะแม่มดเออไม่สบายแม่มดไปตากฝนนะคะ แล้วก็มีอาการคันคอเป็นหวัดนิดหน่อย แล้วคุณหมอก็จัดยาแก้แพ้มาให้ มันก็เลยแบบมีอาการซึมๆนะคะ นี่ว่าจะกินก่อนนอนอีกสัก ครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้อาจจะไม่กินแล้วเพราะมันง่วงมากเพื่อนมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอยากนอนแล้วก็อยากนอนแล้วก็อยากนอนนะคะ อ่ะเขาคิดแล้วสิ่งนี้เป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดค่ะคนกองที่สอง The World โอ้โห The Empress ห้าดาบ เก้าดาบ ใต้สำรับ สี่ไม้นะคะ เขาคิดแล้วสึกไงกับเพื่อนๆน่ะหรอ ไพ่อลังการงานสร้างมากเพื่อนๆ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้เวลาเนี้ย มันเหมือนเขารอคอยนะ รอคอยที่จะได้พบจะได้เจอกับคุณ คุณกับเขาอาจจะทำงานที่เดียวกันหรือทำงานสายงานเดียวกันก็ได้นะคะ มีการพบเจอ มีการพูดคุย มีการ connect กันอยู่แล้ว แต่นานๆทีได้พบได้เจอหรือได้ connect กันนะคะเพื่อนๆค่ะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนฉลาดมาก เป็นคนมีความเก่ง มีความสามารถ เป็นหืม super queen อ่ะเพื่อน The Empress คืออะไร The Empress คือทั้งสาม Queen สี่ Queen มารวมกัน Queen ไม้ Queen ถ้วย Queen ดาบ Queen เหรียญมารวมกันแล้วหล่อหลวมเป็นตัวคุณ คุณเป็น The Empress ในใจเขา เผลอๆคนคนนี้คิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วยนะ คุณเป็นเหมือนแบบ คุณเป็นเนื้อคู่ของเขา คุณเป็น twin flame ของเขา คุณเป็นคนที่ perfect มากในสายตาเขา คุณเป็นคนฉลาด มีความสามารถ เป็นคนที่ดูเก่ง ดูสวย ดู proud ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์ ดูมีทุกๆอย่างในตัวเองที่มันสมบูรณ์มากๆเลย แล้วคนอย่างคุณน่ะ จะชอบคนอย่างเขาเหรอ เขาก็ดูคิดมากคิดเยอะไม่แพ้กับคุณนะ และเขาคิดเรื่องคุณมากกว่าที่คุณคิดเรื่องเขาอีกเอาตรง นะคะเพื่อนๆของกองที่สองนะ ถ้าคุณคิดคุณคิดเรื่องเขาแค่ไหนคุณคูณไปเลยว่าเขาอ่ะคิดเรื่องคุณมากกว่าที่คุณคิด อืม แล้วเขาก็มองว่าตอนนี้คุณมีกำแพงกับเขานะคะ คุณมีกำแพงกับเขา คุณดูแบบไม่สนใจเขาอ่ะ คุณดูเหมือนคุณพยายาม move on จากเขา คุณไม่สนใจเขา คุณไม่อยากคุยกับเขา คุณไม่อยากเจอเขา หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาคิด แล้วการกระทำของคุณเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ อืม แต่หลักๆเขามองว่าคุณเป็นคนรักของเขา เป็นเนื้อคู่ เป็นเนื้องอก เป็นอะไรก็ไม่รู้ ทำไม perfect ได้ขนาดนี้ ทำไมดูดีได้ขนาดนี้ ดูฉลาด ดูเลอค่าอะไร โอ้ย ดูอวยคุณมาก เพื่อนคนนี้คลั่งคุณมาก เขาชอบคุณมากๆ เขาอวยคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าคำดีแค่ไหนที่แม่มดจะพูดสรรหาออกมาได้ แม่มดกลั่นกรองได้แค่นี้จริงๆว่าเขาหลงไหลในตัวคุณมากๆ ทั้งความเก่งความสามารถและรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณทำให้เขาเครียดมาก เขาคิดหนักคิดเยอะมากๆ เผลอๆคนนี้ คุณกับเขาอาจจะมีพลังงานดึงดูดทาง twin flame นะคะ เพราะมันเป็นความอะไรที่มันเอากันออกจากหัวไม่ได้เพื่อน แล้ว มันมีความแบบ มันมีกฎของแรงดึงดูดแบบ twin flame อะที่มันอยู่ในช่วงของการ ไล่ล่ากันไหม ฝั่งคุณอาจตอนนี้คุณอาจจะแบบเป็นฝ่ายที่นิ่ง ที่เงียบ ที่อยู่เฉยๆในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ที่ไม่ได้ เอ่อ วิ่งตามเขา ไม่ได้ ไม่ได้ขนขวายเข้าไปในชีวิตของเขา ไม่ได้เอาตัวเองไปยัดเยียดในชีวิตของเขาแล้ว คุณอยู่นิ่งๆเงียบๆ แต่คุณก็ยังมีอาการที่เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ยังคิดมากเรื่องเขานู่นนี่นั่น แต่คุณไม่ได้ take action หรือว่าอะไร แต่กลายเป็นฝั่งเขาที่เป็นอะไรที่คิดมาก คิดเยอะเกี่ยวกับคุณมากๆในเวลานี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่ ยิ่งเราอ่ะเมื่อ ยิ่งเรามีความสุขกับตัวเองแล้วใช้ชีวิตกับตัวเองได้ดีอ่ะเพื่อนๆเหมือนคุณดึงพลังงานตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะแล้วพลังงานแบบนี้ของคุณนี่แหละที่กระชากจิตวิญญาณของเขาให้มาคิดกับรู้สึกให้มาคิดมารู้สึกกับคุณมากๆได้ขนาดนี้นะคะ เอาเป็นว่าคุณเป็น The Empress ในใจเขาคุณเป็น The World คุณเป็น หนังสือที่ทำให้เขารู้สึกอยากอ่านแล้วอยากอ่านอีกเขาอยากเรียนรู้คุณจังเลยอ่ะทำไมคุณดูเลอค่าดูเก่งดูสวยดูฉลาดได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะคำพูดคำจาการกระทำกิริยามารยาทของคุณมันแบบมันดูดีมากมันเตะตามันต้องใจมากไม่คุณอาจจะปฏิเสธไม่หมดไม่แม่มดฉันไม่เคยพูดจาดูดีหรือมันเลอค่าหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันไปจูงใจเขาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะมันจะมีความแบบ ที่ไปกระตุ้นสัญชาตญาณของเขาให้เขายิ่งรู้สึกกับคุณมากๆอ่ะคุณทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดค่ะเพื่อนๆนะคะในเวลานี้นะทำต่อไปค่ะออร่าของคุณกำลังดึงดูดคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณและเขากำลังคิดว่าคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของเขาเป็นคนรักของเขาเป็นพรหมลิขิตของเขาแน่ๆเลยทำไมเขาถึงคิดกับคุณได้มากมายขนาดนี้นะคะอืมและเขาแล้วมันน่าจะเป็นคุณคนเดียวด้วยในเวลานี้ที่ทำให้เขาเป็นกังวลมากๆเขาเครียดมากๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณและเรื่องของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ เขาเป็นเอาหนักอยู่นะคนคนนี้นะ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะ เพื่อนๆคนกองที่สองนะ แม่มดอ่านไพ่แบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าแม่มดง่วงนอน เอ้ย ลืมตาไม่ขึ้นแล้ว เอาไปต่อที่คนกองที่สามนะคะ แปดถ้วยนะ คนกองที่สาม แปดถ้วย เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่คุณพยายาม move on ออกจากเขา คุณพยายามเอาตัวเองออกห่างจากเขา เอาใจออกห่าง ไม่ไม่ไม่ ใช้คำว่าเอาใจ คุณพยายามหลบหน้าหลบตา พยายามที่เอาตัวเองเนี่ย ออกห่างจากคนคนนี้ ไม่พบไม่เจอไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ แต่ยังไงเอ่ย คุณก็ยังมีใจให้เขาอยู่ แม้จะเดินหันหลังออกจากเขา แต่เวลาที่มองพระจันทร์ก็ยังคิดถึงเขาไหม แม้จะทำเหมือนแบบไม่รู้สึกไม่รู้สา ไม่ได้สนใจเขาหรอก ไม่ได้อะไรกับเขาหรอก หรือบางทีนะ อาจจะเป็นพลังงานของฝั่งเขาก็ได้ที่พยายามที่จะออกจากชีวิตของคุณ ก้าวออกมาจากคุณ แต่ว่าการก้าวออกมาจากคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเนี่ย เวลาตอนกลางคืน เวลามองพระจันทร์ เวลามองดาว คุณและเขาเนี่ยคิดถึงกันมากๆนะคะ มันยังมีความรักหรือความห่วงใยหรือความหวังดีอะอยู่ตรงนั้นอะความรู้สึกมันยังมีกันอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้มีการ take action การ move เข้ามาหากัน การพบเจอกัน การได้ connect กัน การได้พูดกันอะเออ การกระทำอะ มันไม่มี มันมีแต่จิตวิญญาณหรือความรู้สึกที่คิดถึงกันมากๆนะคะ มันเป็นพลังงานของคุณและเขานะ อืม อ่ะมาดูซิ เขาคนนั้นอะเขาคิดแล้วรู้สึกไงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดนะคะ ถ้าฟังแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรงลองไปเลือกกองอื่นนะคะ แต่ถ้าเลือกกองอื่นแล้วยังไม่ใช่ยังไม่ตรงอีกเพื่อนๆอาจจะต้องไปดูกับพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นนะคะ หรือไปดูคลิปอื่นๆของแม่มดข้าวปุ้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่มดไม่ห่วงพื้นที่ส่วนตัวเลยนะคะ แม่มดอยากให้เพื่อนๆได้รับข่าวสารหรือพลังงานดีๆ ที่มันตรงกับเพื่อนๆมากๆนะคะอ่ะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกไงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดคนกองที่สามค่ะสาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าวันวิสาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดคะตอนนี้แม่มดจิตใจล่องลอยมากเลยเพื่อนแม่มดต้องรีบอ่านไพ่นะคะ เพราะว่า แม่มดกินยาแก้แพ้มันง่วงนอนค่ะ อืม อ่ะเขาคิดแล้วรู้สึกไงเพื่อนเพื่อนที่น่ารักของแม่มดค่ะ สาธุสาธุ คนกองที่สาม แปดเหรียญ หกไม้ หกดาบ ขอโทษที Chariot ควีนถือดาบ หนึ่งไม้ สี่ไม้นะคะ The World เหรอ อืม เขาคิดรู้สึกไงกับคุณเหรอ ถ้า เขาเพราะปุ้นมองว่าตอนนี้พลังงานฝ่ายเขาอะมันเหมือนเอ่อกำลังเริ่มต้นชีวิตตัวเองอะไรใหม่ๆ เริ่มเริ่มงานใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ เริ่มมีสังคมใหม่ เริ่มมีเพื่อนใหม่ เริ่ม move ตัวเองไปสถานที่ใหม่ๆ หรือย้ายบ้านหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขานะคะเพื่อนๆ อืม มันมีเรื่องราวใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา เหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ ความคิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำสวยทำหล่อ ตัดผมทรงใหม่ อะไรแบบเนี้ย ทุกอย่างมันมันเปลี่ยนไปในพลังงานของเขานะคะ อ่า ส่วนพลังงานของคุณตอนเนี้ย คุณทำอะไร คุณทำงาน คุณทำแต่งานและก็งานและก็งานและก็งานนะคะ คุณพยายามเอ่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาพัฒนาศักยภาพตัวเอง ความสามารถของตัวเอง พยายามโฟกัสแต่กับเรื่องงาน แต่ว่าคุณก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปสอดไปส่องคนคนนี้ที่แบบอยากรู้จังเลยว่าเธอทำอะไร อันนี้จริงหรือเปล่า คุณพยายามส่องเขาไหมว่าเขาทำอะไรบ้างนะ วันนี้เขาโพสอะไรอยู่นะ แม้คุณพยายามจะดึงดูดตัวเอง พยายามดึงความคิดการกระทำหรืออะไรก็ตามเพื่อไม่โฟกัสคนคนนี้ พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด สนใจในหน้าที่การงานหรือสนใจพยายามพยายามสนใจอะไรที่มันอยู่ตรงหน้า แต่คนคนนี้ก็มักจะวนเข้ามาในความรู้สึกของคุณทำให้คุณรู้สึกแบบอยากรู้จังเลยตอนนี้เธอทำอะไรอยู่นะ ส่องสตอรี่เธอหน่อยดีกว่า ส่องเฟซเธอหน่อยดีกว่า อะไรแบบเนี้ย เป็นหรือเปล่าคะเพื่อนเป็นไหมอ่า เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณกับคุณเหรอ เขาอยากเจอคุณนะ มาทั้งหกดาบทั้ง Chariot เขาอยากเจอคุณนะ เขาอยากเดินทางไปหาคุณ เขาอยากเจอคุณ แต่ เขาเป็นแม่ควีนถือดาบ เขาเป็นคนที่มีดีในตัวเองค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นคนมีอีโก้ เป็นคนที่มีดีในตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ตรงไหนจะทำให้เขามีความสุข เขาพยายามคัดอะไรที่มันทำให้เขาไม่ไม่มูฟไปข้างหน้า ไม่ไม่พัฒนาตัวเองไปข้างหน้านะ เขาเหมือนพยายามจะต่อสู้กับความรู้สึกของเขาเหมือนกัน คือ อยากเจอคุณเพื่อน อยากเจอคุณมาก อยากไปหาคุณ อยากเจอคุณ คุยกับเขาน่าจะมีระยะทาง เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์นะคะ มีความห่างไกลกัน มีการไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน ถ้าจะเจอกันต้องมีการเดินทางถึงจะได้พบจะได้เจอกัน เขาอยากเจอคุณ แต่เขาพยายามหักห้ามใจอยู่ พยายามตัดคุณออกจากชีวิตของเขา พยายามตัด ความสัมพันธ์ที่แบบไม่เจอดีกว่า จะได้ไม่ต้องเจ็บใจ ไม่เจอดีกว่า จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจ อันนี้เขาไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรให้คนคนนี้นะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเจอคุณน่ะ อืม มันเหมือนเป็นพลังงานของเขาในใจลึกๆ เขาก็มองว่าคุณเนี่ย โอ้โห เป็นเหมือน เป็นเหมือนพรหมลิขิตอยู่เด้อ The World กับ สี่ไม้นะคะ เป็นเหมือนพรหมลิขิตอยู่เด้อ เหมือนอะไรแบบ อยู่ดีๆโลกก็เหวี่ยงให้คุณมาพบมาเจอกันทั้งๆที่อยู่คนละซีกโลก หรือบางคนก็อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศอะไรแบบนี้ก็แบบทำไมถึงได้มาพบมาเจอกันน่ะ พอเจอกันแล้วมันมีความรู้สึกมากๆอ่ะ อยากเจอทุกวันเลยอ่ะ อยากเห็นหน้า อยาก อยากคอนเน็กอ่ะ แต่ แต่ แต่มันมีบางอย่างที่พยายามดึงให้เขาอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะเขารู้สึกว่าถ้าลงแข่งหรือการไปพบไปเจอคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้หน้าที่การงานของเขา เขวไหม เขากลัวเสียหลัก กับการใช้ชีวิตของเขาหรือเปล่า เออ มันเป็นอารมณ์แบบก็อยากเจอนะ ดูย้อนแย้งเหมือนคนเนี้ย อยากเจอนะ แต่ต่อสู้กับความรู้สึกคิดถึงอยู่ตอนเนี้ย ต่อสู้ว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เจอดีกว่า ไม่พบดีกว่า มันน่าจะเป็นทางออกที่ดี ทั้งๆที่ในใจลึกๆเขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วยซ้ำ เขาคิดว่าคุณอ่ะเป็น คนคนนั้นที่เขาตามหามาแล้วตลอดชีวิตอ่ะ คุณเป็นเหมือน The World อ่ะ เป็นเหมือนคนที่แบบ มันไม่มีใครเหมือนคุณอ่ะบนโลกใบนี้ มันมีคุณแค่คนเดียวอ่ะ ที่มาทำให้เขารู้สึกได้มากขนาดนี้ รู้สึกดีฟขนาดนี้นะคะ บางทีคนคนนี้คิดว่าคุณเป็น twin flame ของเขา เป็นเนื้อคู่ของเขา เป็น soulmate ของเขาก็ได้นะ หรือพลังงานของคุณที่ทำให้เขาไม่อยากไปเจอคุณก็อาจจะเป็น คุณหรือเปล่าที่มีคนของคุณอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ อ่า เพราะตัวตนของคุณมันก็แปดดาบด้วย อ่า ไม่ใช่แปดดาบ แปดเหรียญอีก คุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะ คนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะ คุณอาจจะพิถีพิถันในการเลือกคู่ครองหรือเลือกที่จะคอนเน็กกับใครหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เอาไม่แข่งไม่ไม่ดีกว่า เพราะเขาเป็นคนที่มีดีในตัวเอง เขาเป็นควีนถือไม้ถือดาบเลยนะ ขอโทษทีนะคะ เขารู้ เขารู้คุณค่าในตัวเองว่าอะไรควรจะไฟหรืออะไรไม่ควรจะไฟนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็มองว่าคุณอะ เป็นสิ่งที่ทำให้ เขามีแรงดึงดูดแรงปรารถนาในตัวคุณเยอะ อะไรที่มันเยอะจนเกินไปจนมันควบคุมความต้องการตัวเองไม่ได้ คนคนนี้เหมือนคนฉลาดอะที่แบบว่าโอเคเมื่อมันควบคุมไม่ได้แล้วมันก็ครอบครองไม่ได้ ก็ดึงตัวเองออกมาดีกว่า อารมณ์แบบเราอย่าใกล้กันเลย ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดไปมากกว่านี้ มันไม่ดีเท่าไร เออมันเป็นเพลงนี้ที่มันไหลเข้ามาในหูเขาปุ่นอ่ะ ก่อนที่เราจะต้องทำผิด ฉันคิดว่าควรหยุดหยุดจะดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ประมาณนี้เพื่อนๆนะ อืม มันเหมือนแบบ เอ่อ ไฟกับน้ำมันอ่ะ ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วมันจะมอดกันเป็นจุน อารมณ์ประมาณนี้ เขารู้สึกว่าเขาพุ่งพล่านมาก <laughs> ถ้าได้อยู่ใกล้ๆคุณเขารู้สึก รู้สึกว่า เออ ถอยจิตถอยใจถอยสังขารตัวเองออกมาดีกว่านะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มี คนรักของคุณอยู่แล้วก็ได้ เขาอาจจะไปรับรู้เรื่องนี้ เขารู้สึกว่าการที่จะ คอนเน็กกับคุณหรือมีคอมมิชเมนต์กับคุณหรือจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอ่ะมันเป็นไปได้ยาก เมื่อมันยาก การที่จะตัดจิตตัดใจหรือตัดทุกๆอย่างได้ก็คือการเริ่มต้นที่ตัวเขาเองคือ อยากเจอแค่ไหน ก็หักห้ามใจตัวเอง ไม่เจอดีกว่า ไม่เจอกันน่าจะดีกว่า เพราะเขามีพลังงานของคนที่กำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขานะคะ บางทีเขาอาจจะกำลังเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือพูดคุยกับคนใหม่ๆ หรือพยายาม move on จากคุณก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะมาเริ่มต้นการโฟกัสสิ่งใหม่ในชีวิตของเขาเกี่ยวกับหน้าที่การงาน การเงิน หรือความเป็นอยู่ในชีวิตของเขาก็ได้นะคะในเวลานี้นะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากเจอคุณ อยากไปหาคุณ แต่เขาแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลา ยังไม่ใช่ตอนนี้ เวลานี้ เขาแค่รู้สึกว่าอยากกลับมาอยู่กับตัวเอง อยากพักจิตพักใจเกี่ยวกับคุณ หรือเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เขาไปเจอมานั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือบางทีเขามองว่าความสัมพันธ์คุณและเขามันเป็นไปได้ยาก เมื่อมันเป็นไปได้ยาก ก็หักห้ามจิต หักห้ามใจ หักห้ามตัวเองดีกว่า นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะในเวลานี้ตอนนี้นะคะเพื่อนๆคนกองที่สามค่ะ โอเคแม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานน่ารักน่ารักประมาณนี้แล้วกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย ถ้าฟังตรงไหนแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ รับกลับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องลำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข บ๊ายบายค่ะ